สวัสดีค่ะ มือใหม่หัดขับทุกคน วันนี้ครูณัฐจะมาแนะนำนะคะ เรื่องการขับรถ ผ่านสะพาน ไม่ว่าจะเป็นสะพานระยะยาว สะพานระยะสั้น สะพานสูงชันหรือไม่สูงมากนะคะ มันสำคัญตรงไหนคลิปนี้ก็คือเวลาเราขับไปอะค่ะ แล้วมีรถสวนทางมาบนสะพานอะเราจะทำยังไง จะมองยังไงไม่ให้ไปชนเขา และจะมองยังไงไม่หลบรถฝั่งขวาจนซ้ายเราอะไปเบียดกับราวสะพาน หรือว่าไปปีนกับตีนสะพานอย่างนี้ เดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำแนะนำไว้นะคะ พยายามสังเกตทั้งพวงมาลัยนะคะ วิธีการมองที่ครูณัฐแนะนำนะคะ แล้วก็สังเกตบรรยากาศภายนอกรถด้วยว่าเป็นยังไงนะคะ เวลาเราขับรถบนสะพานเห็นไหมคะ สังเกตบนสะพานมันจะเป็นเส้นทึบเลย แล้วก็ทึบคู่ แสดงว่าฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งเราอ่ะ ต่างก็เปลี่ยนเลนมาหากันไม่ได้ เวลารถติดบนสะพานแล้วก็รถสวนทางกันอย่างเงี้ยค่ะ อย่าไปมองรถที่สวนทางมานะ ให้มองตามคันข้างหน้าเป็นหลัก มองตามเขาเพื่ออะไรคะ ดูว่าเราอะค่ะ ขับตรงเลนไหม รู้สึกว่าเราตรงกับเขาไหม 2 ดูระยะห่างจากรถคันหน้า ถ้าเรามัวแต่ไปกลัวเขาจะมาเบียดเราไหม ฝั่งตรงข้ามจะมาชนเราหรือเปล่า มัวแต่ไปมองเขา บางทีคันหน้าเบรกกระทันหัน เราเบรกไม่ทัน ก็ไปชนท้ายเขาอย่างนี้ อันตรายนะคะ สะพานนี้ไม่ได้เป็นทางตรงนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็น ดังนั้น มองไม่เห็นอีกฝั่งของสะพาน เหมือนมอเตอร์ไซค์สวนมาเนี่ย อย่าไปมองเขาค่ะ มองตามแนวสะพานของเรานะ เวลารถสวนมา ถ้าเราไปจ้องมองแบบนี้ เราจะตกใจเห็นไหมคะ เหมือนภาพเมื่อกี้ เหมือนเขากำลังจะพุ่งเข้ามาหาเราเลย ดังนั้นเวลาผ่านสะพาน แล้วมีรถสวนทางมา มองไกลตามช่องว่างที่เป็นเลนของตัวเอง อย่าไปยุ่งกับเลนคนอื่นนะคะ และอย่าไปมองราวสะพานเด็ดขาด ถ้าเรามองราวสะพานเมื่อไหร่ รถจะดึงเข้าไปหาราวสะพานโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วถ้าเราจ้องรถที่สวนทางมา เราก็จะดึงซ้ายเนี่ยค่ะ พวงมาลัยเราก็จะดึงซ้ายไปหาราวสะพานโดยที่เราไม่รู้ตัว เนี่ยมันเจออย่างเงี้ย เราเห็นรถสวนเลนมาอย่าไปจ้องค่ะ มองทะลุตรงๆไปเลย เส้นทางที่เราขับได้ ใจต้องนิ่งนะ อย่าไปมองเขานะคะ แล้วมองหาทางลงของตัวเอง เวลาลงจากสะพานเราห้ามมองพื้นนะ ให้มองสูงแล้วมองไกลไปก่อน ถ้ามองพื้นมันจะผ่านไปไม่ได้นะคะ เห็นไหม แต่ละสะพานน่ากลัวไหมคะ เวลาเขาขึ้นสวนเลนมา ถ้าเราไปจ้องมองเขาก็คือจบเลย ชนราวสะพานแน่นอน เราไม่ชนเขานะ ครูณัฐการันตี 100% ถ้าเรามองเขาเราไม่ชนเขาเวลาขึ้นสะพานนะ ด้วยประสบการณ์การสอนของครูณัฐที่สอนนักเรียนมาเป็นพันคนแล้วเนี่ย ร้อยทั้งร้อย พันทั้งพันเลยค่ะ ถ้ามองรถที่สวนเลนมา ดึงซ้ายยอมพลีชีพฝั่งซ้ายตัวเองไปชนกับราวสะพาน หลายครั้งมากที่ครูณัฐช่วยดึงพวงมาลัยนักเรียนออกไปทางด้านขวานะคะ เพราะซ้ายมันจะเบียดแล้ว ดังนั้นประสบการณ์ที่ครูณัฐเจอมาปัญหาที่มือใหม่หลายๆคนเจอส่วนมากจะเป็นไปในทางเดียวกัน ก็เลยเอามาแนะนำนะคะ ไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนั้นบนสะพานนะ สะพานข้างหน้านะคะ จะเป็นโซนวัดท่าข้ามนะคะ สะพานนี้จะมีความสูงชันระดับหนึ่งเลย ก็คือถ้าเราขึ้นไปอะค่ะ ก็จะมองไม่เห็นอีกฟากของสะพาน ดังนั้นสิ่งที่น่ากลัวก็คือฝั่งซ้ายมือพอลงจากสะพานใช่ไหมคะ มันจะเป็นเขตโรงเรียน ซึ่งครูณัฐไม่แน่ใจว่าเวลาประมาณ 5:20 น.ตอนเย็นตอนเนี้ย บริเวณโรงเรียนนะคะ เขาเลิกเรียนกันไปหรือยัง แล้วพอเลยโรงเรียนไปก็จะเป็นวัดท่าข้าม ซึ่งวัดท่าข้ามบางวันเขาก็มีตลาดนัดด้วย ครูณัฐก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้มีตลาดนัดไหมนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นความรู้เลยข้างหน้าเป็นสะพานใช่ไหมคะ คันข้างหน้าถ้าเป็นรถกระบะครูณัฐจะชอบสอนนักเรียนเสมอว่าให้เราคิดไว้ก่อนว่ารถเขาคือเกียร์ธรรมดา ดังนั้นเกียร์ธรรมดาไปติดค้างบนเนินหรือว่าทางลาดชันพวกนี้ค่ะ จะทำให้เขาไหลได้ถูกไหมเวลาออกตัว ดังนั้นทิ้งระยะห่างให้มากกว่ารถเก๋งทั่วไปนะคะ แต่รถเก๋งก็อย่าไปไว้ใจนะ จริงๆรถเก๋งเกียร์ธรรมดาก็มี แต่ส่วนมากอะค่ะ รถเขาไม่ได้หนักมากอะการไหลก็ไม่น่าจะเยอะเท่ากระบะนะคะ เวลาเราขับขึ้นไปใช่ไหม มีรถสวนทางมาค่อนข้างเยอะเลย ดังนั้นให้เรามองตามกระบะคันนี้ไว้นะคะ อย่าไปมองรถที่สวนมาจากทางด้านขวานะ มอเตอร์ไซค์ด้านซ้ายก็อย่าไปสนเขาค่ะ มองแค่คันข้างหน้าเลย ขับให้รู้สึกว่าเราตรงกับคันนี้ตลอด ทำไมต้องรู้สึกว่าเราตรงกับคันนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราตรงกับเขาเห็นไหม ทางซ้ายมอเตอร์ไซค์ก็ผ่านไปได้ง่าย ตอนนี้ครูณัฐอยู่บนจุดสูงสุดของสะพาน ทุกคนเห็นไหมคะ ด้านขวามือมีรถบรรทุกกำลังสวนทางมา ตามกฎจราจรน่ะ ถ้ารถใหญ่กับรถเล็กสวนกันน่ะ รถใหญ่ต้องหยุดให้เรานะคะ ไปก่อน แบบนี้อย่าไปมองเขานะ มองตามกระบะเห็นไหมกระบะดึงซ้ายนิดนึงแล้วก็ดึงด้วย คือถ้าเรามองคันข้างหน้า เราจะมีพฤติกรรมเลียนแบบเขา ก็คือถ้าเขาชิดซ้ายแล้วก็จะชิดซ้าย ถ้าเขาชิดขวาแล้วก็จะชิดขวา ดังนั้นถ้าบนทางแคบๆแล้วก็ผ่านสะพานอย่างเงี้ย มองตามเขาไปก่อน แต่เป็นทางทั่วไปไม่ต้องเลี้ยวเข้าบ้านตามเขานะคะ อันนี้ใช้วิธีการเวลาเราเจอสะพานแล้วก็เป็นทางที่ค่อนข้างแคบ ตรงนี้ข้างหน้าเห็นไหมคะ ของคุณณัฐเจอทางม้าลาย ต้องเว้นช่องไว้นะคะ ห้ามขับไปทับนะ ดังนั้นถ้ารู้แล้วว่าเราไปไม่ได้ค่ะ แล้วเราจำเป็นต้องใช้ทั้งคันไปหยุดทับทางม้าลาย อย่าทำแบบนั้นนะคะ ให้เว้นช่องไว้ก่อน แล้วเราจะรู้ได้ไง จะหยุดทันได้ไง ก็มองแต่เนิ่นๆนะคะ สังเกตทั้งสัญลักษณ์บนพื้นทาง ป้ายเตือน ถ้าก็เตือนเขตโรงเรียน ข้างหน้าเขตโรงเรียนนะคะ เป็นทางม้าลายแน่นอน เมื่อกี้รถใหญ่สวนเลนไปเห็นไหม อย่าไปจ้องมองเขา ขับตามกระบะก็มองตามกระบะค่ะ การจราจรค่อนข้างพลุกพล่านนะ ดังนั้นก็มองไกลไปข้างหน้า ครูณัฐใช้แค่สูตรเดียวจริงๆ ทุกคนลองนำไปใช้นะคะ อยากให้เอาไปใช้จริงๆ มันใช้ได้จริงๆ ทุกครั้งที่ครูณัฐไปสอนนอกสถานที่นะคะ ไปแนะนำคอร์สเสริมทักษะ ทุกคนเรียน 5 ชั่วโมงอะค่ะ มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะ เห็นไหมบางทีเขาข้ามถนนอะเขาก็ไม่ให้สัญญาณเราอะไรมากมายนะคะ พยักหน้าทีเดียวเขาก็มา ดังนั้นปฏิกิริยาเท้าสำคัญมากๆนะคะ การมองกว้างมองไกลเนี่ยสำคัญเลย เขตตลาดพวกนี้ก็ระวังอะค่ะเห็นไหมมอเตอร์ไซค์พลุกพล่าน รถยนต์ก็พลุกพล่าน คนข้ามถนนก็พลุกพล่านนะคะ สะพานต่อมานะคะ สะพานนี้มีความชันแล้วก็ระยะยาวนะคะ แล้วก็ฝั่งขวาเราเห็นไหมรถที่สวนทางมารถติดนะคะ เขามาชะลอตัวมา ดังนั้นสะพานค่อนข้างแคบนะ มองไกลไปในเลนที่เราขับเลยค่ะ อย่ามองรถสวนทางมานะ มอเตอร์ไซค์เขาสวนทางมาให้เราไปช้าๆค่ะ แล้วก็ control เลนตัวเอง อย่าไปดึงซ้ายหลบนะ เพราะซ้ายมันก็ไปไม่ได้แล้วไม่เหลือพื้นที่แล้ว การที่เรามาช้าๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆใช้คันเร่งขึ้นมา ความเร็วครูณัฐอยู่ที่ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เนี่ยถ้าเราตั้งใจมาค่อยๆมา เขารู้แล้วเขามาไม่ได้เนี่ย มันมอเตอร์ไซค์คันนี้เห็นไหมคะ ครูณัฐชะลอให้ เดี๋ยวเขาหลบไปเอง เราอย่าไปหักหลบนะ ซ้ายมันไม่มีเลนอยู่แล้วนะคะ แล้วมองไกลไปถึงนู่นนะคะ สี่แยกไฟแดง สามแยกไฟแดงข้างหน้านู่นเลย ถ้ามองเสาไฟ 100% เลยค่ะ มือใหม่เอากระจกฟาดเสาไฟแน่นอนครูณัฐกล้าการันตีเนี่ยถ้าเขาแย่เท้าโผล่มาเกินเส้นไปจ้องเท้าเขาครูณัฐการันตีเหยียบเท้าเขาแน่นอน ดังนั้นท่องไว้ค่ะสูตรเดียวที่ครูณัฐขอร้องเลย ไม่ต้องการชนอะไรอย่าไปมองสิ่งนั้น หรือจำง่ายๆเรามองสิ่งไหนรถจะพุ่งเข้าไปหาสิ่งนั้นโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เหมือนถ้าทุกคนจ้องรถด้านขวามือเนี่ยมากันแน่นๆกลัวเขาจะมาชนเราจังเลยเขาไม่มาชนเราหรอกค่ะแต่ถ้าเรามองเขาเราจะดึงรถไปชนเขาเอง เสาไฟด้านซ้ายกลัวจะชนจังเลยมองเพื่อระวังเสาไฟมองดูมองไปมองมาไม่รู้ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นบ้างตัวเองก็ดึงไปชนเสาไฟ ดังนั้นเชื่อสิ่งที่ครูณัฐบอกนะคะด้วยประสบการณ์การสอนมา มากกว่า3ปีเกือบจะ4ปีแล้วด้วยซ้ำตอนนี้มันทำได้จริงๆนะคะจิตวิญญาณความเป็นครูฝึกอะค่ะที่เราอบรมมาจากขนส่งอะอาจารย์เขาเน้นย้ำเสมอว่าให้เรามอบสิ่งดีๆแล้วก็ปลอดภัย ให้วิธีการขับที่ถูกต้องเป็นหลัก standard ทั่วโลกที่เขาใช้กัน ถ้าเขาเข้าใจไม่ว่าเขาไปขับที่ไหนมือใหม่ขับได้แน่นอน นี่คือจรรยาบรรณของการเป็นครูฝึกที่อาจารย์ที่ขนส่งเขาบอกมานะคะ ซึ่งครูณัฐก็ยึดถือตรงนี้มาโดยตลอดแล้วเอามาถ่ายทอดให้พวกเรากัน โอเคบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันจับต้องไม่ได้ครูบอกให้มองตรงมองไกลทุกคลิปเลยในซอยแคบก็มองตรงมองไกล แต่ถ้าเป็นไปได้ค่ะนักเรียนที่มาเรียนครูณัฐอ่ะส่วนมากเขาก็มีสิทธิส่วนบุคคลนะคะก็ไม่อยากเปิดเผยตัวอยู่แล้ว คืออยากจะให้ทุกคนมาการันตีว่าจากที่ขับไม่ได้ขับในซอยแคบบ้านตัวเองไม่เคยผ่านเลยจะเฉี่ยวจะชนแต่ครูณัฐให้แค่สูตรนี้สูตรเดียวอ่ะภายใน5ชั่วโมงอ่ะเขาไม่ได้เก่งเลยก็จริงนะคะแต่เขาปรับเรื่องวิธีการขับได้เลยแล้วทุกคนหันกลับมาบอกครูณัฐหมดเลยว่าครูจริงๆขับรถไม่ได้ยากทำไมหนูไม่คิดแบบนี้ครูจริงๆขับรถมันไม่ได้น่ากลัวเลยนะ ครูจริงๆขับรถแค่เรามองให้ถูกจุดมองให้ถูกทาง แคบแค่ไหนทำไมหนูผ่านไปได้ ก็เลยถามว่าอ๋ออาจจะเพราะมีครูณัฐนั่งอยู่ข้างๆไหม ช่วงต้นชั่วโมงเขาจะตอบแบบนั้นค่ะแต่ประมาณ2ชั่วโมงท้ายนะของคอร์สเรียนเขาจะบอกเลย ไม่มีครูหนูก็น่าจะพอจะขับได้แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะ2ชั่วโมงท้ายครูณัฐแทบจะไม่บอกวิธีการขับเลยเป็นการประเมินเขาซะมากกว่าแล้วก็ถามกลับด้วยซ้ำป้ายนี้คืออะไรพื้นทางเห็นอะไรบ้างตอนนี้มีอะไรเคลื่อนไหวตรงหางตาซ้ายขวาไหมข้างหน้าเราต้องระวังอะไรเขาก็จะตอบได้เกือบทั้งหมดนะคะ ว่าข้างหน้ามีรถ จุดกลับรถค่ะมีรถรอกลับรถอยู่แล้วเราต้องมองอะไรหนูต้องมองตรงค่ะไม่มองรถที่กลับรถ พื้นทางเขาบอกอะไรความเร็วไม่เกิน50ของเราเท่าไหร่ของหนู40ค่ะไม่เกินแล้วตอนนี้เรามองอะไรอยู่มองข้างหน้าค่ะคุณน่าจะคอยรีเช็คว่าเขาจ้องจุดใดจุดหนึ่งนานเกินไปไหมด้วย นี่แหละมันจะทำให้เราจบคอร์สอย่างสบายใจว่าโอเคเราส่งนักเรียนคนนี้ถึงฝั่งด้วยความปลอดภัยจริงๆดังนั้นลองเอาไปใช้กันดูนะคะเชื่อครูณัฐมันทำได้จริงๆนะคะ แล้วเราจะขับรถคันไหนก็แล้วแต่ต่อให้พวงมาลัยมันไม่ใหญ่ไม่กว้างเท่าเดิม รถเราไอเสา A เนี่ยมันเล็กมันใหญ่เราขับได้หมดเลยนะคะ แต่เหมือนเดิมค่ะ จะเจอปัญหาอะไรถามมาได้เลยครูณัฐยินดีตอบ อยากให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัย ไปถึงบ้าน กลับไปหาครอบครัวด้วยอาการครบ 32 ทั้งคนทั้งรถเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ จงเชื่อมั่นในการฝึก จงเชื่อมั่นในสิ่งที่ครูณัฐบอก ถึงไม่มาเรียนกับครูณัฐนะคะใครที่อยู่ต่างจังหวัดอะ มาเรียนไม่ได้เพราะมันไกลกันมาก ค่าเดินทางมันสูงเกินไปอย่างเงี้ยครูณัฐเข้าใจนะคะ แต่ดูคลิปเลยแล้วก็พยายามฝึกตาม ครูณัฐเชื่อว่าทุกคนทำได้ มนุษย์ทุกคนมีความสามารถในตัวเอง อยู่ที่ว่าเราได้ขั้นตอนและวิธีการอะที่มันถูกต้องหรือเปล่า สู้ๆนะคะครูณัฐเป็นกำลังใจให้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ